ส่วนวันนี้นะครับเราไม่ได้มาถ่ายรายการแต่เพียงอย่างเดียวนะฮะวันนี้เรายังมาให้อาหารสัตว์กันด้วยเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเอาไปให้อะไรดีนะครับ นี่ น้องม้าไงน้องม้าน้องม้ากินใบไม้นะครับ ไม่ใช่ลองดูนะฮะน้องม้ากินไหมครับโอ้โห ลิ้นตวัดเร็วมากฮะดูนะครับ โอ้โห ไหนน้องม้าขอมือหน่อย ขอมือน้องม้าหน่อยโอ้ยมือแหมกีบสวยนะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อร่อยไหม
สวัสดีครับผมดีเจชาชาจาก94เล่นครับผม น่ารักจุงเบยอ่ะ ติดตาม SO COOL TV นะครับผมสำหรับเว็บของเรานะฮะเข้าเว็บก็เข้าง่ายๆถอดรองเท้าเข้ามาด้วยแล้วกันเดี๋ยวเว็บเราสกปรกครับผมนะฮะเดี๋ยวติดตามว่ามีอะไรเจ๋งๆบอกได้คำเดียวว่าปลายเท้าเขียนไม่ถึงสุดตรีนแค่นี้แหละ
การทำงานของร็อกสตาร์นี่ก็จะต้องมีเด็กๆคอยดูแลนะฮะบางทีอย่างวงโซคูนี่ชายหนุ่มอย่างเรานี่ต้องมีของหวานมาคอยทำให้ชุ่มชื้นเวลาทำงานน้องๆดูแลพี่หน่อย พูดไม่ห่วงตัวเลยนะ ไม่คลิปลุกเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
นะครับ วงอื่นเห็นแล้วถึงกับอยากเลิกเป็นร็อกสตาร์กันเลยเด็ก อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีไหมฮะวันนี้มาทำอะไรครับ
ทีวีโซคูทีวี
ไอ้โซคูทีวีครับเนี่ย
ครับผม
โอ้พระเจ้า เกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
ชาบูย่างชาบู
ชาบูชาบู
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ ขอบคุณมากครับมีแต่คนหล่อๆหลายล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะหมองไปพอแล้ว โซคูนี่จัดอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าร็อกไทยนะฮะซึ่งเราเนี่ยไม่ใช่วงแรกๆแน่นอนฮะเรามาทีหลังเริ่มแรกก็คือวงโลโซอะไรก็ว่ากันไปมีศิลปินกลุ่มหนึ่งครับที่หลายๆคนรักเขามากคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าซ้ายและขวาของผมคือพี่บาสพี่บอลบางแก้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโซคู
ก็เป็นพี่ชายที่รักกันไม่ใช่แค่ในเรื่องงานอย่างเดียวนะฮะคอมพิวเตอร์นี่ก็ช่วยดูแลให้ผม ไม่รู้ผมล่าสุดผมไม่รู้เรื่องอันนี้ฮะขอถามเรื่องนี้แล้วกัน Android มันคืออะไรฮะ
ก็คงเป็น OS หนึ่งของอีกค่ายหนึ่งครับ
พี่บอลนี่ก็เป็นลูกจ๊อบ
อีกแบบหนึ่งของ
สตีฟจ็อบส์
ครับผม นี่คือเขาไม่ได้เก่งแค่เล่นกีตาร์เล่นดนตรีเล่นกลองอะไรนะฮะเขาเก่งเรื่องไอทีมากและอีกหลายๆเรื่องที่เราไม่รู้กันเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ผลงานเป็นยังไงบ้างครับพี่บาสพี่บอลเดี๋ยวให้ช่วยพูดถึงหน่อย
ก็ดีครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังไม่ลืมบาสบอลบางแก้วนะฮะก็หายไปค่อนข้างนานครับแต่ก็อัลบั้มนี้ก็เต็มที่นะฮะเป็นอัลบั้มแรกนะครับที่เราทำงานไม่แข่งกับเวลาเสร็จแล้วก็ ให้ทุกคนฟัง
ครับผมแล้วมีอะไรฝากบอกไหมเพราะว่าแฟนเพลงโซคูลเนี่ย 80%
ก็คือฟังเคบางแก้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวช่วยบอกพวกเขาหน่อยวันนี้ได้อยู่ด้วยกัน
ดีใจนะครับที่ทุกคนไม่ลืมกันอย่างที่บอกนะครับอยากให้ลองฟังเพลงดูก่อนนะครับ G Member นะครับเว็บไซต์แกรมมี่นะครับลองฟังเพลงบางแก้วก่อนมีทุกชุดนะฮะแต่ว่าอยากให้ฟังพัฒนาการก่อนนะเพราะว่าอัลบั้มนี้เนี่ยผมว่ามีความแปลกใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนโซคูลครับที่มีความแปลกใหม่นะฮะก็
มี dubstep
ฝากน้องด้วย เป็นยังไงล่ะ
หลังจากกดไลค์แล้วก็มี dubstep อีกว้าวว้าวว้าว เรียกกับพูดว่าเลยทีเดียว
เราก็ยังติดตามผลงานกันอยู่นะครับกับน้อง
เรียกว่าใส่กันทั้งเพลง
ในคลิปของเราวันนี้แฟนๆน่าจะดีใจกันที่ได้เจอพี่ๆนะ
ครับ ครับ
ไงต้องขอขอบคุณมากครับผม
ฝากด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับน้อง
เจอกันครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับครับชาวโซคูล
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ไม่ต้องรอก็ไม่ต้องคอยให้เรารักกันก็ไม่ต้องคิดก็ไม่ต้องฝันบอกเขาแทนฉันสักที
ตอนนี้กำลังจะมา sound check Five Live นะครับ backstage ของเราก็ทำการลองเสียงกันอยู่ สนุกไหม
ไปพี่ปักเล่นแล้วมัน
สนุกครับ กีตาร์ไฟฟ้าก็เล่นได้
ไม่ใช่
ไหนโซโล่ดิ Linkin Park น่าสงสารมากเลย สำหรับตอนนี้เราก็ถ่ายรายการ Five Live เสร็จแล้วแต่งานของเรายังไม่จบเพราะเรามีรายการ So Cool TV เราก็จะมาสัมภาษณ์แฟนๆของพวกเราอาจจะสัมภาษณ์ไม่ครบทุกคนชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออายนะครับเป็นแฟนคลับมากี่ปีแล้ว
ประมาณ5-6 ปีอะค่ะ
ชอบใครในวงเป็นพิเศษครับ
อ๋อ น่าจะมือเบสนะคะ
ชอบมือเบสนะครับ น้องเอิร์ธแต่ไม่ใช่เอิร์ธซักซีนะครับเป็นเอิร์ธมาจากจังหวัดยโสธรนี่เป็นแฟนคลับที่มีโอกาสเคยขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีกับโซคูลมาแล้วยังไงวันนี้มามีอะไรจะพูดไหม
ก็ มีเยอะครับ หมดแล้วครับ
โอเคครับผมฮะนี่นะฮะดูโหแต่ละคนมาฮะน้องบาสครับน้องบาสเป็นไงบ้างครับวันนี้ อะไรนะ
สนุกครับ
ทุกคนนี่คืออยู่ที่กรุงเทพกันอยู่แล้วหรือเปล่าใครมาจากขอนแก่น ใครมาจาก another จังหวัด มีจังหวัดอื่นไหม ขอนแก่นยโสธรมีอะไรอีกไหมครับ นอกนั้นกรุงเทพหมดนะ ปทุมนะครับปทุม โดนบังคับมาใช่ปะครับ นี่ออยนี่ก็เป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นคนหนึ่งนะครับวันนี้ก็ตามมาดูก็ก่อนขึ้นมาก็ไปเอาโปสเตอร์ไปให้บาสบอลเซ็น
น้องง่วงแล้ว โปสเตอร์ของเราหรือเปล่า
นะเขาแต่ว่าวงใกล้เคียงกันเขาก็รักเหมือนกันทุกคนเป็นแฟนคลับนะฮะ
อ๋อ
ไม่มีใครผมกลับมาฝั่งนู้นมาจากไหนฮะ มาจากกรุงเทพนะครับ ตั้งใจมาดูโดยเฉพาะ
โอเคขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่า SO COOL TV เทปนี้เป็นคลิปที่เหนื่อยที่สุดหรือตี้สุดนั่นเอง นะฮะก็อัลบั้มวางแล้วทั้ง CD และ DVD ต้องฝากกันไว้ตรงนี้ด้วยทีมงาน SO COOL TV ทุกคนตั้งใจทำงานกองถ่ายของเราเหน็ดเหนื่อยมากก็ขอขอบคุณทุกคนไว้ตรงนี้นะครับอัลบั้ม So Cool Social ทั้ง CD และ DVD วางแผงแล้วนะครับตรงนี้ต้องฝากกันด้วยใครที่ซื้อมาแล้วเอามาให้ผมเซ็นผมจะบอกตรงนี้เลยว่าน่ารักจุงเบย
และนี่คือปฏิบัติการช่วยเหลือกู้ภัยโซคูฮีโร่แฟนคลับฮีโร่
ไฟช็อต
เนื่องจากอะไรครับ
ถ้าทางคาดว่าแบตจะหมด
คือวันนี้เรามีน้องแฟนคลับมานะครับแต่ว่า
นี่แหละ
มาคุณแม่นะครับ
ได้เหนียวอย่างนี้
รถเสียที่แกรมมี่พี่เท็ดดี้แบทแมนของเรากำลังจะช่วยกู้ครับ
เท็ดดี้ดาร์กไนท์ไอเฟลกดดอกจัน1 2 3 8 9 5 6
ใครอยากใกล้พี่เท็ดดี้นะเดี๋ยวกระเด็น
ถ้ากดปุ๊บพี่เท็ดดี้จะไปซ่อมรถให้ทันทีนะครับ
ไม่ใช่ โหลดเพลงของไอเฟลเอาละที่อยากจะให้คุณแม่ที่แสนจะน่ารักของน้องบาสลองสตาร์ทดูนะครับอันนี้เป็นปฏิบัติการจริงไม่ได้ make นะครับเรื่องจริงทางจอนี่
ยังติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมช่วยคนได้เอ้ยไม่ใช่ช่วยมาหลายคนแล้ว
ช่วยมาหลายคนแล้ว
โอเค
นี่คือแบทแมนเท็ดดี้ไอเฟลครับ
ความจริงไม่ต้องให้ความหวัง